เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านพร้อมอยู่ได้เลยครับ สวยมากบ้านสองชั้นโฉนดครุฑแดงพื้นที่ 120 ตารางวาครับกว้างขวางมีที่เหลืออีกเพียบ แล้วยังติดถนนลาดยางด้วยครับเดินทางสะดวกสบายแน่นอนอยู่อาศัยเหมาะเลยเดินทางสะดวก ค้าขายเปิดร้านค้าร้านขายของก็ได้สบายครับติดถนน สวยๆคุ้มๆครับ โฉนดครุฑแดงไม่ติดแบงค์ไม่ติดจำนองครับพร้อมโอนได้เลย เป็นบ้านสไตล์ล้านนาบ้านไม้เนื้อแข็งนะครับไม้เนื้อแข็งมีไม้ประดู่มะค่าไม้เต็งไม้สักด้วยครับ ด้านหลังติดคลองนะครับบรรยากาศที่เย็นสบาย เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจเลยครับ อากาศเย็นทั้งวันครับแล้วน้ำไม่ท่วมนะครับน้ำไม่ท่วมเงียบสงบเพื่อนบ้านเป็นมิตร บ้านสวยครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยมี3ห้องนอน3ห้องน้ำครับ1ห้องรับแขกสไตล์ลอฟท์1ห้องเก็บของมีโซนซักล้างด้านหลังด้วยครับห้องโถงใหญ่มากห้องครัวใหญ่ๆโรงจอดรถก็จอดได้ถึง5คันเลยทีเดียว ชั้นบนก็ยังสวยครับไม้สภาพดีเลยนะครับไม้สวย ไม่ผุไม่โทรม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับบ้านสวยๆ กับราคาเพียง 2,380,000 บาทเท่านั้นเอง พื้นที่ 120 ตารางวาติดถนนลาดยางมีรั้วรอบขอบชิด ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่กันดารครับใกล้โลตัสเพียง3กิโลนิดๆเท่านั้นเองใกล้ตลาดสดใกล้สถานีตำรวจใกล้ที่ว่าการอำเภอ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับไปดูสถานที่จริงกันก่อน แปลงนี้อยู่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ